Hellcat.
ก็สวัสดีนะฮะอยู่กับผม GunBike2t chanel อีกรอบนะครับ วันนี้เราก็จะ มีอะไหล่เข้าใหม่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทีเดียวพร้อมกับรถนะครับ เพราะว่ารถมันต้องแยกเป็นคันละคลิปนะ ก็จะมีเอ็นตาเหลี่ยม แล้วก็วีโน่ 50cc นะครับ เป็นรถป๊อป ส่วนตัวนี้ก็เป็นหน้ากาก KR ของแท้นะครับ แต่ว่าไฟหน้าไฟเลี้ยวเทียมกระจกเทียม ก็ให้ดู ว่ามีเข้าใหม่ ตัวนี้ก็ขายนะครับ ก็จะมีหน้ากากเข้าใหม่ แว่นไฟท้าย NSR ตากลมเข้าใหม่ 2 อัน แล้วก็มอเตอร์วาล์วมีเข้าใหม่ 5 ตัวกล่อง มอเตอร์วาล์วมีเข้าใหม่ 5 ตัวนะครับ กล่องวาล์ว2ใบ แล้วก็จะให้ดู ในทีเด็ด คลิปนี้น่าจะลงก่อนนะ ก็เป็นกล่องไฟเอ็นตาเหลี่ยม 5 ใบเข้าเมื่อวานนะครับ แล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีกนะ นี่ วงล้อ หลายๆคนคงจะไม่เคยเห็นนะ ผมเคยได้มาเป็นคู่อยู่รอบหนึ่งแต่ว่าขายไปแล้วไม่ได้ถ่ายไว้ด้วยตอนนั้นไม่ค่อยว่างทำคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกแล้วกันว่าล้อซิป มันคือล้ออะไรนะฮะแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นล้อจักรยาน แต่อันนี้มันทำมาให้มอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ก็หายากนะสำหรับผมว่าหายากนะครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นหรอก นะโอเค ให้ดูเท่านี้แล้วกัน ก็มีเท่านี้นะ ถ้าจะไม่ผิดเมื่อวานเข้า ก็มีล้อ โอ้มีอีก2อัน ก็จะเป็นคาบูนะครับ นี่กำลัง คาบูมี3ลูก คาบู LSR นะครับ ตาคม ตาเหลี่ยม N7 แท้ๆอ๋อนี่ไม่ใช่ ไหนนะ โคตรรกเลย ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูอยู่ว่า ถ้าขายของเก่า เอาพวกโครงรถไปขายของเก่าจะได้เท่า นี่ นะครับ NSR เข้า3ลูก เดี๋ยวจะล้างก่อนนะ เดี๋ยวล้างให้พวกนี้นะครับก็สกปรกมาก จะล้างให้แน่นอน ล้างให้เอี่ยมอ่องเลย นะก็ฝากด้วย ใครที่หาคาบูก็ถามได้นะครับ โอเค วันนี้ก็พอเท่านี้แล้วกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ